คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่เล่นเกมนี้ต้องรู้จักตัวละครที่มีชื่อว่าน้อง FURINA หนึ่งในตัวละครดีตัวละครเด่นที่หลายคนแนะนำให้มีติดน้องไว้อยู่ใน ไอ ดี แล้วถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครตัวนี้อยู่ใน ไอ ดี จะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิจคนนี้คนเดิมเช่นเคยสิบข้อที่จะพูดถึงต่อไปนี้อ้างอิงจากประสบการณ์และจินตนาการของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวต้อนรับการ rerun กลับมาอีกครั้งของน้อง FURINA คนนี้ ไม่เป็นการรอช้าเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ exclusive และกองทัพเหล่า layer สุดฮอตชื่อดังมากมายที่รอต้อนรับแบบจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop ข้อที่หนึ่งถ้าเกิดไม่มีน้อง FURINA เท่ากับเราขาดหนึ่งตัว buff อเนกประสงค์ ทุกคนทราบกันดีว่าหนึ่งในความสามารถของน้องมันก็คือการ buff ซึ่ง buff ของน้องพูดโดยสรุปก็คือจะขึ้นตรงต่อการลดเพิ่มค่าพลังชีวิตของตัวละครทั้งหมดในทีม ในช่วงจังหวะที่เรากด skill ulti ของน้อง ซึ่งเจ้า buff ตัวนี้มันเป็นคำอธิบายง่ายๆ เข้าใจไม่ยากทำให้ตัวละครทั้งหมดในทีมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ไม่ได้เจาะจงว่าความเสียหายนั้นมันจะมาจากช่องทางไหน จะเป็น skill ธาตุก็ได้ skill ulti ก็ได้ หรือการโจมตีปกติก็ได้ เจาะจงธาตุก็ไม่ได้เจาะจง ไอ้ buff แบบนี้ส่วนตัวผมโคตรชอบเลย แต่พวก damage จากปฏิกิริยาธาตุก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะระเหยละลาย buff ของน้องมันอาจจะมีผลทางอ้อม แต่พวกที่คำนวณ damage ตามเลเวลและค่าชำนาญธาตุของคนปีไอ้แบบนี้ก็คือไม่มีผลนะครับข้อที่สองถ้าเกิดเราไม่มีน้อง FURINA ก็จะขาดหนึ่งอาวุธต่อต้านอากาศยานด้วยคำว่ามันบินได้ส่งผลให้เราตีมันไม่ถึงสำหรับบอสบางตัวแทบจะไม่ลงมาบนพื้น กว่าจะได้ลงมาบนพื้นแป๊บเดียวมันก็ขึ้นบินอีก หรือบางตัวถ้าเกิดไม่ละลายเกราะมันก่อน มันก็จะไม่ตกลงมาให้เราตี แม้ว่าบอสตัวนั้นถ้าเกิดเราปล่อยไปสักพักหนึ่งมันก็จะลงมาให้เราตี แต่สักพักที่ว่านั้นน่ะมันเหลือเวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วิก็หมดระยะเวลาท้าทายแล้วครับ ตรงจุดนี้นี่แหละครับทำให้กองกำลังสามสหายซีฟู้ดของน้อง FURINA การทำ damage ของทั้งสามซีฟู้ดมันไม่มีเงื่อนไขครับ ไม่จำเป็นต้องให้ตัวละครที่อยู่บนสนามทำการโจมตีปกติ ไม่จำเป็นต้องมีปฏิกิริยาธาตุในบริเวณนั้น แถมทั้งสามซีฟู้ดยังสามารถเคลื่อนที่บนฟ้าได้ค่อนข้างจะอิสระ ถ้าเกิดเราไม่มีน้อง FURINA และไปท้าทายคอนเทนต์ที่มีบอสประเภทนี้ กรณีที่มีเจชัสกาก็อาจจะแล้วไป แต่ถ้าเกิดไม่มีเจเขาร่วมเข้าไปด้วยแล้วแล้วก็ ส่วนตัวจะมองว่า ค่อนข้างจะลำบากเลยครับ ข้อที่ สาม ถ้าเกิดไม่มีน้อง FURINA ก็อาจจะบรรเทาจุดอ่อนของบางทีมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมของน้องนิโลลูกมะเฟืองอัปเกรดทีมโคโคมิเทเซอร์ ทีมซูโครส Hyperbloom ที่ผมยกตัวอย่างมานี้มันเป็นทีมที่เก่งกับมอนกลุ่มไม่เก่งกับมอนเดียว แม้ว่าทีมตระกูลเทเซอร์ณปัจจุบันนี้จะมีปฏิกิริยาที่มีชื่อว่าลูน่าชาร์จเข้ามาทำให้ทีมเทเซอร์เก่งกับมอนเดี่ยวมากขึ้น แต่เมื่อครั้งอดีตและผมก็เชื่อว่าในอนาคตต่อจากนี้ การทำให้ทีมที่เด่นกับมอนกลุ่มไม่เด่นกับมอนเดี่ยวได้ลืมตาอ้าปากเมื่อสู้กับมอนตัวเดียวได้สามซีฟู้ดของน้อง FURINA มันยังคงบรรเทายังคงช่วยบรรเทาจุดอ่อนของทีมเหล่านี้ได้ครับสามรุมหนึ่งต่อให้ทีมไม่เก่งกับมอนเดียว damage ภาพรวมของทีมนั้นที่ออกมามันไม่ตกลงจนน่าใจหายแน่นอนสำหรับคอนเทนต์ end game บางครั้งมันจะมีการหักมุม ห้องหนึ่งห้องสอง monster มากันเป็นกลุ่มพอห้องที่สามดันเป็นบอสมาเพียงตัวเดียวซะงั้น ผมก็ได้น้อง FURINA นี่แหละที่ทำให้ทีมที่ผ่านห้องหนึ่งห้องสองได้สบาย สามารถทำเวลาได้ในห้องที่สามและเก็บรางวัลได้ครบครับสำหรับข้อที่สี่มันจะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการรวมกัน ระหว่างข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สามนั่นก็คือถ้าไม่มีน้อง FURINA end game จะยากขึ้น แต่คำว่ายากขึ้นของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ ยากขึ้นสำหรับผมมันอาจจะเหมือนเดิมสำหรับคุณก็เป็นไปได้ครับนี่จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยไม่ว่าจะเป็นโรงละครอาบิดและก็อาบิดแดง หรือชื่อจริงก็คือศึกเดือดแดนเร้นลับวงเล็บในระดับไร้เทียมทานนะ ผมก็ได้น้องนี่แหละช่วยทำให้ผ่านมาแล้วหลายครั้ง บางครั้งถึงจะไม่ใส่น้องไปมันก็ผ่าน แต่ถ้าเกิดใส่น้องไปมันก็จะผ่านง่ายกว่าเดิม บางครั้งก็อีกนิดเดียวมันก็จะผ่าน แต่นิดเดียวที่ว่านั้นก็คือลองจากทีมเปลี่ยนใหม่มาแล้วหลายตัวละคร ก็มาผ่านได้ก็ต่อเมื่อเอาน้องจัดลงทีมนั่นแหละครับ ข้อที่ห้าถ้าเกิดไม่มีน้อง FURINA การเดินชิวๆข้ามน้ำข้ามทะเลนี่คือหมดสิทธินะ ทุกคนทราบกันดีเมื่อเราควบคุมน้อง FURINA ควบคุมน้องในช่วงจังหวะที่ skill ธาตุของน้องยังคงอยู่บนสนาม น้องจะมีความสามารถเดินบนน้ำได้ และ skill ธาตุของน้องก็มีระยะเวลาคงอยู่ที่มากกว่าระยะเวลา cooldown ถ้าเกิดเราไม่ลืมกดหรือสลับตัวน้องออกนี่คือไม่มีวันจมแน่นอนครับ ข้อที่หกไม่มีน้อง FURINA ไม่ได้ส่วนลด skill ใต้น้ำทุกคนทราบกันดีว่าการสำรวจใต้น้ำในเกมนี้มันอยู่ที่ภูมิภาคฟอนเทน ในสภาวะใต้น้ำเราไม่สามารถทำการโจมตีหรือต่อสู้แบบปกติได้ สิ่งที่ใช้ในการแก้ puzzle หรือการโจมตีที่สำคัญที่สุดในสภาวะนี้ ก็คือ skill ใต้ทะเล skill ที่ว่านี้เราสามารถครอบครองและนำมาใช้งานได้ ก็ต่อเมื่อเราโจมตีปกติใส่สัตว์ทะเลสีคราม มันก็คือสีที่แตกต่างไปจากตัวอื่น skill ที่ได้มาจะแตกต่างกันตามประเภทของสัตว์ทะเลสีครามพวกนี้ และคำว่าส่วนลดที่เป็นหัวข้อของข้อที่หกนี้ ถ้าเกิดเราไม่มีน้อง FURINA หรือถ้าเกิดมีแต่ไม่ใส่น้องไปสำรวจใต้ทะเล เราก็จะไม่ได้ส่วนลด cooldown ของ skill ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับ ข้อที่เจ็ดถ้าเกิดไม่มีน้อง FURINA ก็อาจจะต้องหา ในภูมิภาคฟอนเทน puzzle บาง puzzle มันจะมีความเกี่ยวข้องกับพลังประถมภูมิ และบาง puzzle มันก็มีวิธีการแก้ ง่ายๆแค่ทำพลังประถมภูมิที่ปรากฏให้เป็นกลางก็พอ ถ้าบาง puzzle มีพลังประถมภูมิเป็นวิญญาณ เราก็ทำ damage ที่มีพลังสสารใส่ ถ้า puzzle นั้นเป็นพลังสสารเราก็ทำ damage วิญญาณใส่ พลังวิญญาณที่ว่านี้จะใช้ damage ที่เป็นพลังประถมภูมิติดตัวละครมาเลยก็ได้ น้อง FURINA มีสองร่าง ร่างสีดำแล้วก็ร่างสีขาว ร่างสีขาวว่าจะมีการสร้าง damage พลังวิญญาณ ส่วนร่างสีดำจะมีการสร้าง damage พลังสสาร แตกต่างไปจากตัวละครจากภูมิภาคนี้ทั่วไป ที่มีพลังประถมภูมิประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้น คุณไม่ต้องไปหาจัดทีมตัวละครให้เสียเวลา ไม่ต้องไปมองหาก้อนพลังแถวนั้นในการแก้ puzzle ซึ่ง puzzle ประเภทนี้มันจะมีก้อนพลังวิญญาณหรือสสารอยู่บริเวณนั้น และบางครั้งก้อนพลังที่ว่านั้นมันก็พลางตาเรากว่าจะหาเจอก็ใช้ระยะเวลามากพอสมควร ถ้า puzzle มันเป็นประเภทวิญญาณ เราก็แค่ให้น้อง FURINA ในร่างสีดำมาโจมตีปกติใส่มัน ถ้า puzzle เป็นประเภทสสาร ก็สลับให้ร่างสีขาวมาโจมตีใส่มัน นี่คือความสะดวกสบายในการแก้ puzzle บาง puzzle ในภูมิภาคฟอนเทนเมื่อเรามีน้อง FURINA ครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีน้องหรือ puzzle ที่ว่านั้นมันอยู่ในจุดที่น้องอะตีไม่ถึง ก็คงจะต้องใช้สายตาในการมองหาก้อนพลังที่ว่านั้นแหละครับ ข้อที่แปดถ้าเกิดไม่มีน้อง FURINA อาจจะจบหรือเก็บความสำเร็จจากตำนานไม่ได้สำหรับตำนานที่ว่านี้ก็คือตำนานท้องถิ่นบางตัวนะครับตำนานท้องถิ่นผมเชื่อว่าทุกคนรู้จัก monster ประเภทนี้ดี บางตัวก็ไม่เก่ง บางตัวก็งั้นงั้นบางตัวก็โหดเกินไปจนจัดการมันแทบไม่ได้ แต่สามทหารซีฟู้ดของน้อง FURINA สามารถไปตัดกำลังหรือจัดการมันได้ ด้วยการที่ซีฟู้ดพวกนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขในการทำ damage ธาตุน้ำนอกสนามแค่มี monster อะไรก็ตามอยู่บริเวณนั้นมันก็สามารถรุมทำ damage ได้ทั้งหมด หามุมดีๆ ที่ตำนานพวกนี้มันตีไม่ถึง หรือจะใช้มุกปล่อยสามทหารซีฟู้ดไปก่อนแล้วค่อยแปลงร่างเป็นซอเรียน เพื่อลบกลิ่นอายออกไปจากตำนานพวกนั้นมันก็ได้ ความสำเร็จของตำนานท้องถิ่นบางตัวมันอาจจะเวอร์วังเกินไป ผมจำไม่เคยลืมเจ้าเต่าสายฟ้าตัวนี้ต้องจัดการมันให้ได้ก่อนที่มันจะใส่เกราะตีก็แรงถึกก็ถึกแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจัดการก่อนที่มันจะใส่เกราะได้ แต่เพราะมุกที่ปล่อยสามทหารนี้ไปและแปลงร่างเป็นซอเรียนนี่เลยครับ ที่ทำให้ผมสามารถเก็บความสำเร็จเจ้าตำนานท้องถิ่นตัวนี้มาได้ครับ หัวข้อก่อนสุดท้ายข้อที่ เก้า ถ้าเกิดไม่มีน้อง FURINA คุณอาจจะหมดสิทธิ์ใส่หนึ่งเซต artifact อเนกประสงค์นี่คือเซต artifact ที่สามารถใส่ได้หลายตัวละครมาก นั่นก็คือการใส่ครบเซตสี่ชิ้น hunter artifact ที่ให้ผลลัพธ์เป็นการเพิ่มอัตรา cri ให้แก่ผู้ใส่สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เพียงแค่ผู้ใส่นั้นเกิดการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของค่าพลังชีวิตครับ ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะทราบกันดีว่าค่าอัตรา cri ของเกมนี้สำคัญขนาดไหน โดยเฉพาะสำหรับสาย damage หลักการได้อัตรา cri ฟรีๆแบบนี้ถือว่าช่วยเราได้เยอะ เงื่อนไขคือการเพิ่มหรือลดของค่าพลังชีวิต การเพิ่มมาทำได้ไม่ยาก ส่วนการลดจะพึ่งพาการตีของ monster อย่างเดียวไม่ได้ มันไม่ค่อยเสถียรครับ monster บางตัวกว่าจะตีเราก็ต้องตาเราอยู่พักนึง เราไปใช้บริการสามทหารซีฟู้ดของน้อง FURINA ดีกว่าครับ ซีฟู้ดพวกนี้เมื่อมันโจมตี monster มันจะลดค่าพลังชีวิตของตัวละครทั้งหมดในทีมไป เรื่อยๆลดได้เสถียรทีละเล็กทีละน้อยและก็มีข้อกำหนดชัดเจนลดจนกว่าตัวละครตัวนั้นจะเหลือพลังชีวิตสุทธิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสรุปก็คือถ้าเกิดน้อง FURINA ไปอยู่ในทีมไหน damage หลักทีมนั้นนะคุณสามารถไปเอาอัตรา cri ฟรีจากเซตนี้ได้แต่ขอยกเว้นทีมแช่แข็งกับตัวละครนักล่านะครับทีมแช่แข็งมันก็มีเซต artifact ที่ให้อัตรา cri มาผลลัพธ์พอๆกันอยู่ส่วนนักล่าก็มีเซต
ส่วน
Obsidian ที่ให้ผลลัพธ์อัตรา cri มามากกว่าด้วยซ้ำครับข้อท้ายสุดเป็นข้อสงวนสำหรับคนที่ไม่กดถ้าเกิดไม่มีน้อง FURINA ก็อานิจังเราก็จะไม่เสีย Primogem หรือเม็ดสุ่มสีรุ้งครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับสิบข้อที่ปรากฏพูดสิบไม่ค่อยเต็มปากเอาเป็นว่าเก้าบวกหนึ่งแล้วกันก็เป็นเก้าบวกหนึ่งที่เกิดจากความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือว่าติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้างพูดผิดไปบ้างหรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้างผมก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับและสำหรับใครกำลังคิดจะเติมเกมก็อย่าลืมคิดถึงร้าน Richman Shop นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ